เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผม Coolerist จากจอยสติ๊กและวิดีโอ gameplay ของ Evolve นะครับ วันนี้ผมเล่นเป็น Caira อยู่กับ คุณมูเกนซึ่งเล่นเป็นทัปเปอร์กิฟฟินและราคอสนี่น้องแบงค์นะครับ เล่นเป็นไฮไม่ใช่ไฮ สมาชิก อ๋อใช่มีกันแค่ 3 คน คนอื่น monster กับตัว support นี่เป็น ใครก็ไม่รู้นะฮะ เป็น public game เราจะเจอกับ monster อะไร เป็น Behemoth ครับ ผมไม่ได้เล่น Caira นานแล้วนะฮะ จะสังเกตว่าถืออาวุธสีแปลกด้วยเพราะเป็น Phoenix skin นะครับ เป็น skin อาวุธของ Medic นะครับ ของ Lazarus Caira แล้วก็ Val ที่สามารถใช้ได้ ถือว่าเป็น skin อาวุธที่สวยมากๆสีหนึ่งเลย เพราะว่ามันจะเป็นส้มไล่ส้มกับน้ำเงินนะฮะ ถือว่าสวยสวยสวยจริงๆ เห็นรูปปุ๊บโดนเลยซื้อทันทีเสียตังค์อีกแล้ว เอาล่ะเราจะมาเริ่มเกม
Probably the only person on the team who hasn't seen your movies yet.
กัน แล้วเตรียม โดด สู้กับ Behemoth นี่ นะเตรียมว่าจะเป็นเกมยาวฮะ
It's not that I don't want to, I just don't have.
แต่ ไม่แล้วก็ผมก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสเล่นเป็น Medic ซะด้วย ตอนเล่นนี่ก็รู้สึกไม่มั่นใจเลยนะ
No,
ฮะ
I mean, I didn't know it was weird growing up.
เล่นเป็น Medic นี่มักจะสร้างปัญหาให้ เพื่อนๆประจำ <laughs> เลยต้องส่วนใหญ่ต้องยกหน้าที่นี้ให้คนอื่น
Live theater, music, live everything, I guess.
แต่ไม่เป็นไร
Recorded anything is
เรามาดูกันว่า
on? I don't know.
คราว นี้
I thought about it.
จะทำหน้าที่กันได้ดีแค่ไหนเริ่มต้นขึ้นมา เล่นเป็น Caira ก็ตาม step ครับ เปิด speed boost ครับ วิ่งตามรอยไปครับ มีทัปเปอร์คุณมุเกนลงไปข้างล่าง แล้วก็มีคนอยู่ข้างบน ส่งวิ่งไป วิ่งไป ใกล้จะเจอหรือยัง เอามีย่ำนกครับ ไปกันคนละทางเลยครับ <laughs> monster ย่ำนกอยู่ด้านหลังนะฮะ นี่หลอกมีรอยเท้าหลอกว่ามุ่งหน้าไปทางด้านป่าแต่ปรากฏว่า ไปทางเขาแทนนะฮะ ขึ้นเหนือด้านบนนะครับ boost ผมยังไม่เต็มยังใช้ไม่ได้ ก็มาพอดีเลยครับ Behemoth ติดโดมทันที ผมพยายามจะยิง damage ช่วยจริงๆแล้วไม่จำเป็นนะฮะ เพราะว่าเล่นเล่นเป็น Caira นี่ต้องช่วย heal เขาตลอด จริงๆ Medic ไม่ต้องห่วงเรื่องทำ damage มากก็ได้นะฮะ อันนี้พยายามยิง heal ตัวAssault ตัว perk ที่ผมเอามาเนี่ย ปกติผมใช้ regen คือ reload speed เพื่อที่จะให้ skill ทุกอย่างมันรวดเร็วขึ้น แต่วันนี้ลองเปลี่ยนมาเป็น capacity ครับ เมื่อเปลี่ยนมาเป็น capacity นั่นหมายความว่ากระสุนในปืน healing grenade launcher เนี่ย มันจะสามารถยิงได้หลายนัดมากขึ้นนะฮะทำให้ เพื่อนมีโอกาสที่จะรอดมากขึ้นเหมือนกันนะฮะ ก็ถือว่าเป็น perk ที่ ดีพอสมควรสำหรับ Caira นะครับลองเปลี่ยนมาใช้กันดูเมื่อกี้จระเข้ขึ้นมาแต่ว่าไม่โดน เลือดลดลงมาอีกแล้ว พยายามใช้การ heal ประสานกับ Healing Burst นะครับ ใช้ปืนกับ Healing Burst รวมกัน จะ heal ได้เร็วขึ้น ตอนนี้ทุกคนยังอยู่ในสุขภาพดีและ Behemoth ก็ยังติดโดมอยู่ จริงๆกะว่าจะหาจังหวะมายิงปืนไฟเพื่อที่จะเก็บ Master Mastery ครับ เอา skin Elite ก็ สุดท้ายแล้วไม่รอดครับ พอจะเปลี่ยนเป็นปืนไฟทีไรเพื่อนมีอันเป็นไปทุกทีเลือดจะหมดกันตลอด เลยต้องใช้ปืนฮิวต่อไปดีกว่า สังเกตปืนนะสีสวยมากนะฮะ หัวเป็นส้มนะฮะ ตูดเป็นน้ำเงินชอบจริงๆฮะ สวยงามมาก อันนี้โดมแตกหมดแล้ว คุณเปิด speed ผมเปิด speed boost เพื่อให้ทุกคนไล่ตามได้เร็วขึ้นนะฮะ โอ้นี่ค่ะ คุณน้องแบงค์โดนตัวอะไรสักอย่างทุบทีเดียวเลือดยุบไป โอ้โห เกือบตาย ดีเขาเปิด shield แล้วผมฮิวซ้ำลงไปนะฮะ เลยได้เลือดกลับมาพอสมควร Healing Burst ผมจะเต็มแล้วเอามีการย่ำนกกันเกิดขึ้นหรือเปล่า ไม่ฮะ ยังตัวTrapper ครับคุณมุกเกนนะครับ ยังคงมุ่งหน้า ตาม monster ต่อไป น่าจะ อยู่ใกล้แล้วก็เจอแล้วฮะ เจอแล้วจะโดมออกไปหรือยัง น่าจะออกมาแล้ว ผมปีนไม่ขึ้น โอเค ขึ้นแล้ว โดมแล้วครับ เรียบร้อยแล้วก็บู๊กันแล้ว นี้ ทำ damage ครับ Assault พยายามทำ damage แต่โดนซัดร่วงลงไป เลือดของ Behemoth ยังอยู่เยอะแม้จะเป็น stage ที่1ก็ตามโหแล้ว down ลงไปแล้วผมต้อง heal นี่ครับคือการ heal จากระยะไกลนะฮะ สามารถทำให้ hunter ที่ down ไปแล้ว ลุกขึ้นมาได้โดยที่ไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยง และนี่ ยังติดอยู่ในโดม แล้วจะสามารถทำ damage อะไรได้เพิ่มเติมหรือเปล่า ตอนนี้ทุกคนกระโดดลงมาหมดแล้ว และ สู้กับ Behemoth เลือดลดเร็วเหมือนกันนะฮะ สักพักเดียวนะฮะที่ไม่มี armor Behemoth ที่ไม่มี armor ก็ โดนนวดอย่างหนักครับ อันนี้ มี shield โดนของซันนี่มาแล้ว Assault ยังไม่เข้าไป Assault เข้าไปแล้วฮะ ตอนนี้ใช้ปืนไฟเผา ผมก็ตั้งหน้าตั้งตา heal ครับ พยายาม monster stage ที่1เนี่ย เวลาเจอ Medic อย่าง Val หรือว่า Caira เนี่ย การโจมตีท่าไม้ตายต่างๆ จะยังไม่แรงพอเราจะสามารถ heal สู้จนเขาตีไม่ทันได้นะเนี่ยครับ เลือดจากเต็มๆเมื่อสักครู่นะครับ Behemoth นะครับ ว่าถึกก็เอาไม่อยู่นะครับ เจอ hunter ลุมสกรรมแล้วเหลือเลือดหลอดสุดท้ายแล้วฮะ แล้วโดมน่าจะหมดแล้วแต่ช็อตนี้ผมเลิก heal แล้วครับ ยิงปืนไฟใส่ดีกว่าฮะ แล้วก็เลือดเสี้ยวเศษสุดท้าย จะโดน โอ้โห ขึ้นมาโดนเต็มหน้าแต่ชนะได้อย่างรวดเร็วครับ แหมต้องยกความดีความชอบให้ Assault และ Trapper เลยทีเดียว ขอบคุณสำหรับการติดตามพบใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ